เคล็ดลับหุ่นสวยอะคะ คือของตัวรถเมล์เองเนี่ยเป็นคน enjoy กับการกินมาก มีความสุขทุกครั้งกับการที่เราได้กินอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้ากินเยอะ ก็ต้องออกกำลังกายควบคู่กันไป คือถ้าไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยเราต้องกินอาหารในปริมาณที่ค่อนข้างแบบ พอดีพอดีไม่ได้กินตามใจปากมากจนเกินไป แต่ถ้าอยากกิน แบบที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขก็ต้องออกกำลังกายมากขึ้นเท่ากับการกินด้วย ตัวรถเมล์รถเมล์เป็นคนชอบอะไรที่บ้าพลังนิดนึง ไม่ชอบอะไรเรื่อยๆ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบการออกกำลังกายที่ใช้พลังเยอะๆ อย่างของนี้ของรถเมล์มีต่อยมวย แล้วก็มีเล่นกระโดดเทมโพลีน มีพิลาทิสบ้างพิลาทิสจะเป็นการแบบสร้างกล้ามเนื้อ แต่ว่าแบบเทมโพลีนกับต่อยมวยมันก็เป็นการแบบ cardio burn ให้เหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย ก็ ลองหากีฬาที่ตัวเองชื่นชอบดูก่อนละกันค่ะ เวลาเราชอบอะไรแล้วเราไปทำเนี่ยเราก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำด้วย เหมือนการกินนั่นแหละ กินมีความสุขก็ออกกำลังกายให้มีความสุขด้วยนะคะ